โทรศัพท์อันที่สองก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Dr.pakky นะคะ แพทย์หญิงทิติมานะคะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงก่อนนะ โอเค ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมเช็คเสียงให้หมอหน่อยนะ ว่าได้ยินชัดไหมนะคะ เช็คเสียงให้หน่อยนะ ได้ยินชัดไหมนะคะ แล้วก็แสงพอไหม สว่างพอไหมนะนะคะ เดี๋ยวรอหมอเช็คตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ ฮัลโหลนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ยังไม่เห็นใครเลย วันนี้หมอไลฟ์ใช้ปริซึมเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะ วันนี้มาไลฟ์หัวข้อหนึ่งนะคะ พอดีหมอเพิ่งฟังเลคเชอร์ แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ในเพจนะคะ เรื่องของเป็นการเช็คสัญญาณเตือนนะคะ ว่าเฮ้ยลูกเรามีความเสี่ยงต่อการเป็นออทิสติกหรือเปล่านะนะคะ เพราะว่ามันสำคัญนะคะ ว่าถ้าเกิดสมมุติเราเช็คได้เร็ว เรารู้เร็วนะคะ เราสามารถช่วยเหลือเขาได้เร็วเนี่ย มันมีผลเลยนะคะ ต่อเอาคำที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อผลลัพธ์ในชีวิตของลูกเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหมอเช็คก่อนว่าได้ได้เห็นชัดไหมนะคะ ปึ๊บ สวัสดีค่ะนะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมเช็คให้หน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะ วันนี้เราไลฟ์สองช่องทางเลยนะคะ ทั้งใน Facebook นะคะ แล้วก็ทั้งใน YouTube นะคะ นะ เดี๋ยวดูก่อนนะ มีใครเข้ามาแล้วบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณยัน คุณกัญญาพรนะคะ สวัสดีจาก Facebook นะคะ โอ้ มีสวัสดีจากจาก YouTube ด้วย ดีใจจังเลยนะคะ สบายดีใช่ไหมคะ สบายดีนี่แสดงว่ามาจากประเทศลาวใช่ไหมคะ นะคะ แฟนๆหมอเป็น YouTube คนลาวเยอะนะคะเนี่ยนะ อ่า นะคะ สวัสดีค่ะ คุณสิริพรนะคะ บอกว่าสวัสดีค่ะคุณหมอนะคะ ดีใจจังเห็นคอมเมนต์แล้วนะคะ นะ เดี๋ยววันนี้เราสอนกันเร็วๆเลยนะคะ นะ เวลามีน้อยนะคะ คุณกุ๊ก คุณกุ๊กกิ๊ก สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คสัญญาณเตือนกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องเช็คว่า เฮ้ย ลูกเป็นออทิสติกหรือเปล่านะคะ ใครมาดูย้อนหลังก็นะคะ ก็จะได้ไม่ต้องรอนานนะคะ เดี๋ยวนี้เราเข้าเรื่องเร็วๆเลยเนาะ อ่า นะคะ เดี๋ยวนะ เช็คในเพจหมอยังไม่ขึ้น โอเคมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ อ่านะคะ
เสียงชัดไหมคะ อ่า นะคะ เช็คเสียงให้หมอหน่อยนะนะคะ สงสัยเราต้องดูในโทรศัพท์นี่นะ คอมเมนต์จะขึ้นเร็วกว่านะคะ อ่า โอเคนะคะ ลูกใครอายุเท่าไหร่กันแล้วบ้างเนี่ยนะ บอกอายุลูกๆให้หมอฟังหน่อยนะคะ เราจะได้พอรู้ว่า เอ๊ะ ลูกๆเนี่ย ที่เรามาฟังกันเนี่ย ลูกอายุประมาณเท่าไหร่นะคะ วันนี้เนี่ยหมอคุยเรื่องออทิสติกนะคะ หลายๆคนคงเคยได้ยินได้ฟังเนาะว่า เอ๊ะ เป็นออทิสติกมันเป็นยังไง ลูกเป็นยังไงนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีลูกที่เป็นออทิสติกอยู่นะคะ ที่หมอมาพูดวันนี้ไม่ได้แบบว่าแบบ เอ๊ะ มันไม่ดีหรือมันดีหรือมันยังไงนะคะ เพียงแต่ว่า ลูกๆที่เราอ่าเราจะได้เอาสิ่งนี้ไปสังเกตลูกๆของเราเนาะอ่านะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยออทิสติกเนี่ยเราก็ยังเจอได้เรื่อยๆนะถามว่ามันเจอเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากสมมุติว่าประชากรเออประชากร <laughs> ประชากรสักประมาณหมื่นคนเนี่ยเราจะเจอเด็กที่เป็นออทิสติกประมาณ สี่ถึงห้า คน นะคะในหมื่นนะอ๋อนะคะก็คือก็ไม่ได้เยอะมากนะคะนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะรู้ว่าลูกเราเนี่ยมีมีโอกาสแล้วนะมีสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างที่อาจจะสงสัยออทิสติกเนี่ยนะคะและพาเขามารักษาโดยเร็วเนี่ยนะคะเขาก็จะสามารถมีผลลัพธ์ดีขึ้นนะคะดีกว่าเด็กๆที่ยังไม่ได้รับการรักษานะคะค่ะคุณปุปิยธิดาสวัสดีค่ะนะคะพิมพ์มาให้ว่าลูกสี่ขวบนะคะคุณสิริพรนะคะบอกว่าลูกหนึ่งปีนะคะรวมถึงใครที่มาฟังแล้วก็มีความกังวลอย่างมากนะคะนะคุณพ่อคุณแม่อย่างเราใช่ไหมเวลาลูกๆแบบเห็นลูกข้างบ้านทำได้ลูกเราทำไม่ได้เป็นไงจิตตกใช่ไหมบางคนก็จะกังวลโอ้ยลูกฉันพัฒนาการช้าเป็นออทิสติกหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะคะดังนั้นมีความผิดปกติดังต่อไปนี้นะที่เราต้องเช็คนะคะ ออทิสติกเนี่ยไม่ใช่โรคนะหมอบอกเลยนะมันไม่ใช่โรคแต่มันเป็นภาวะความบกพร่องทางพัฒนาการของเด็กบางอย่างนะเราจะรู้ได้ก็คือก่อนสักประมาณสามปีนะคะเร็วสุดที่จะแบบวินิจฉัยได้เลยเนี่ยประมาณสักเก้าเดือนสิบเดือนอ๋อเร็วสุดๆนะอ๋อนะคะนะมันเป็นความผิดปกติของพัฒนาการอย่างหนึ่งค่ะก็คือพัฒนาการของด้านสังคมแล้วก็ภาษานะคะสังคมแล้วก็ภาษาคืออะไรคือคำว่าออทิสติกเนี่ยมันมาจากคำว่าออทิซึมนะภาษาหมอจะเรียกออทิซึมหรือว่า auto ก็คือภาษาภาษากรีกเลยนะคือ auto auto คือแปลว่า self นะคะก็คือแปลว่าตัวเองก็คือมันเหมือนแบบเปรียบเสมือนว่าเขา อยู่กับโลกส่วนตัวของเขาอยู่ในโลกกระจกที่เขาเห็นคนอื่นอยู่ภายนอกมีมีอะไรก็ตามมีอะไรบางอย่างมากั้นเขาอยู่อะค่ะมันเป็นความผิดปกติในสารของสมองอย่างนึงเลยนะคะนะดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าแบบเกิดจากการเลี้ยงดูหรือว่าเกิดจากอะไรนะคะหลายคนอาจจะเข้าใจผิดหรือคุณพ่อคุณแม่บางคนที่แบบมีลูกที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นออทิสติกเงี้ยค่ะก็อย่าไปฟูมฟายโทษตัวเองนะคะว่าเฮ้ยมันเป็นความผิดของเรามันเป็นความผิดของคนที่เลี้ยงมันเป็นความผิดของเธอของฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากให้เกิดการโทษกันในสิ่งนั้นนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความผิดปกติในระดับโครโมโซมเลยเป็นความผิดปกติในระดับยีนเลยนะต้องบอกเลยนะคะและเขาก็มีความสื่อสารมีเขามีการศึกษาอย่างชัดเจนเลยว่ามียีนคู่ไหนบ้างที่ผิดปกติแล้วจะทำให้เด็กเนี่ยมีความผิดปกติแบบออทิสติกเกิดขึ้นหมอเคยมีคนไข้นะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขามีลูกแฝด ลูกแฝดทั้งสองคนเป็นออทิสติกทั้งสองคนเลยโอ้โหแล้วคุณพ่อคุณแม่นะแบบ strong มากคือแบบเก่งมากอ่ะคือแบบ น่าแบบคือแบบต้อง คือเป็นคนที่น่าเชื่อถือน้ำใจพ่อแม่เลยอะนะคะนะให้นึกเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีลูกออทิสติกหนึ่งคนเนี่ยก็จะมีแบบมีความมีความเหนื่อยในในกระบวนการเลี้ยงกระบวนการเข้าใจเขากระบวนการเลี้ยงดูระดับหนึ่งนะอันนี้คุณพ่อคุณแม่ท่านนี้มีสองเลยและมีพร้อมกันด้วยโอ้สุดยอดมากนะคะนะโอเคนะอันนี้พูดพูดเกริ่นเกริ่นรอคนอื่นๆนะคะมีคนเข้ามาเยอะหรือยังเดี๋ยวแอบดูก่อนนะคะอ่านะคะเพราะว่าดูในนั้นมันไม่เห็นใช่ป่ะอ่านะทีนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามันเป็นความผิดปกติอันนึงที่เรื่องของการสื่อสารแล้วก็เรื่องภาษาดังนั้นสิ่งที่เราดูกันได้ง่ายๆเลยนะคือเขาจะมีการเข้าใจสังคมเข้าใจโลกที่เปลี่ยนไปเราเรียกว่ามันจะมีสองส่วนส่วนแรกนะคะก็คือส่วนของการสื่อสารกับสังคมนะคะการสื่อสารกับสังคมส่วนที่สองก็คือเรื่องของพฤติกรรมส่วนตัวอันนี้แยกกันนะเออนะคะแต่ว่าเราให้สังเกตหลักๆว่าเด็กกลุ่มนี้เขาจะมีความผิดปกติสองเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องการสื่อสารเข้าไปในโลกสังคมการเข้าสังคมการพูดการเข้าใจภาษาท่าทางบางอย่างเขาจะมีความเข้าใจที่ผิดไปจากเรานะคะสองก็คือเรื่องของพฤติกรรมนะคะนะเดี๋ยวหมอจะมาแยกแต่ละข้อนะแล้วเราจะได้ลองสังเกตว่าเอ๊ะลูกของเราหลานของเราหรือคนที่เราใกล้ชิดเนี่ยมีใครที่แบบต้องการความช่วยเหลือจากเราหรือเปล่านะคะ ส่วนแรกนะคะส่วนเรื่องของการเข้าสังคมการสื่อสารกับสังคมเนี่ยนะเพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมถูกป่ะแต่หมอจะบอกเลยนะว่าออทิสติกอ่ะมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหมันมีความละเอียดอ่อนมากนะคะคุณพ่อคุณแม่มันมีตั้งแต่แบบเป็นน้อยๆแบบถ้าไม่ใช่แบบว่าคนที่ช่างสังเกตจริงๆหรือว่าไม่ใช่คนที่แบบอยู่กับเด็กจริงๆที่มีอาชีพอยู่กับเด็กอย่างเราอ่ะอย่างหมอเด็กอย่างคุณครูอะไรอย่างเงี้ยเราสัมผัสเด็กเป็นร้อยต่อวันถูกป่ะอ่าดังนั้นเราจะมีความแยกแยะได้มากเลยว่าเด็กคนนี้มีความผิดปกติมากเด็กความผิดน้อยแต่เด็กบางคนน่ะเขาก็มีความผิดปกติแบบโอ้โหชนิดที่แบบว่าใครเห็นใครก็รู้ว่าเด็กคนนี้มันไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นมันมีมันมีหลายระดับมากเลยนะคะแล้วในเด็กออทิสติกเองไม่ใช่ว่าเขาไม่ฉลาดนะคือจริงอยู่นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะของเด็กออทิสติกเนี่ยเขาอาจจะมีภาวะเรื่องของแบบเอ่อ สติปัญญาที่น้อยแต่ว่าก็มีหลายคนนะที่มีสติปัญญาคือ ไอ คิว ที่สูงนะคะดังนั้นคือมันไม่ได้แปลว่าคนที่เรียนหนังสือเก่งนะคะแล้วเราจะไม่ได้เป็น <laughs> ก็ไม่ใช่ <laughs> จริงๆแล้วพอตอนแรกๆอ่ะตอนแรกๆที่ยังไม่ได้เรียนหมอเด็กนะ ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนี้นะพอเรามาเรียนเรียนหมอเด็กเรียนสัมผัสเจอคนไข้เลยถึงรู้ว่าเออเฮ้ยจริงๆเพื่อนเราเนี่ยที่คบๆกันอยู่เนี่ยเขาก็ trait มากๆเลยนะคือ trait หมายถึงแบบมีออทิสติกนิดๆอ่ะนิดนิดนิดมากๆแต่ว่าเป็นเออไม่ได้เมานะคือถึงว่าคือจริงนะคะคือมันก็เหมือนกับเป็นเป็น personality อย่างหนึ่งค่ะเป็นบุคลิกภาพอย่างหนึ่งของคนไปเลยนะคะและถ้ามันเป็นเยอะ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 ขึ้นมันจนเกิน limit ของของสิ่งที่เราใช้ชีวิตในภาวะประจำวันเราก็ถึงเราเรียกว่าเป็นภาวะผิดปกติที่เราจะต้องแก้ไขนะคะคนกลุ่มนี้เด็กกลุ่มนี้นะคะเขาก็จะมีความแบบหนึ่งคือ มีความเข้าใจภาษาสังคมที่แปลกไป อย่างเช่นไม่เข้าใจว่าอันนี้เขาพูดเล่นนะ เออ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจนะคะ ไม่เข้าใจว่าเราโบกมือ bye bye แปลว่าเราจะไปแล้วนะ เราจะจากกันแล้วนะ เรา bye bye ใช่ไหม เออ เด็กส่วนหนึ่งเข้าใจนะคะ แต่เด็กที่เป็นออทิสติกเนี่ย กลุ่มเนี้ยเขาจะไม่เข้าใจ เขาจะไม่เข้าใจภาษาที่ที่เป็นภาษาแบบท่าทาง non verbal แบบเนี้ย ว่าแบบชูสองนิ้วแปลว่าสู้ๆนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ อย่างเงี้ยแปลว่า I love you อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะแบบไม่ได้เข้าใจในสิ่งนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งนะคะ สองก็คือการพูดนะคะ ปัญหาหนึ่งเลยที่เด็กกลุ่มหนึ่งที่มาหาเราที่ทำให้เราวินิจฉัยได้ก็คือเรื่องของพูดช้านะคะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกแล้วยังพูดช้าอยู่นะคะ นะ ให้ ให้ลองสังเกตดูเลยนะคะ ว่าเขามีทรายอะไรบางอย่างที่บ่งบอกออทิสติกหรือเปล่านะคะ นะ เพราะว่าพูดช้าก็เป็นอาการหนึ่งเหมือนกันนะคะ นะ เพราะว่าเขาจะไม่เข้าใจคำพูดของเรานะคะ นะ แล้วเขาจะสื่อสารกับเราแบบ แบบที่ ที่เขาก็ไม่สามารถที่จะพูดออกมา แล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าเขาต้องทำสิ่งนี้นึกออกไหมคะ อย่างเช่นสมมุติเขาอยากจะให้เราทำอะไรนะ สมมุติเขาอยากจะกินนมอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้พูดออกมาว่านมนะคะ หรือว่าไม่ได้ไปเอานมเอง แต่จะจับมือแม่เนี่ย จับมือแม่ไปทำ อันนี้เป็นลักษณะหนึ่งเหมือนกันนะคะ คือจับมือแม่ไปทำนะคะ เพราะว่าเขาก็จะใช้มือเราเนี่ยเหมือนเป็นเครื่องมืออันนึงในการที่เขาจะได้ทำอะไรด้วยนะคะ เนาะ อันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งนะคะ โอเคไหมนะ เดี๋ยวเราขอดูคอมเมนต์ก่อนนะ <laughs> อีกเรื่องนึงนะคะ นะ อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของพฤติกรรมนะคะ เด็กกลุ่มนี้บางคนเราจะสังเกตได้ว่าเขาจะมีพฤติกรรมที่ชอบทำพฤติกรรมซ้ำๆนะคะ ชอบเล่นกับมือตัวเอง อ่า อย่างบางคนจะชอบแบบอย่างเงี้ย <laughs> จับมืออย่างนี้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบางคนก็แบบเขย่งเท้านะคะ เอ่อ หรือว่าชอบเล่นกับมือตัวเอง ชอบเล่นกับ เอ่อ นิ้วตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง หรือบางคนก็ชอบโยก เอ่อ ชอบโยกนะคะ คือมันเป็นการกระตุ้นตัวเองอย่างหนึ่งของเขาอะค่ะ นะคะ ที่ ที่เขาชอบทำบ่อยๆเนาะ อ่า เป็นพฤติกรรม หรือว่าเป็นคำพูดซ้ำๆขึ้นมา หรือว่าบางคนเนี่ยเขาจะมีความสนใจอะไรบางอย่างที่แบบว่าสนใจมาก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 เกินปกติอย่างหนึ่งนะคะ นะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยก็จะท่องไดโนเสาร์ได้แบบโอ้โห ทุกสิ่งอันแบบสายพันธุ์อะไรฉันรู้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบางคนอย่างที่เคยมาออกรายการทีวีเนาะ จะจำเลขได้หมดนะคะ เลขในหนังสือ Yellow Page อ่ะ เอ่อ เลขเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใครจะจำได้หมดทุกอย่าง อันคือมีความใส่ใจสนใจอะไรที่มันแบบมากมากๆขนาดหนึ่งนะคะ หรือว่าบางคนจะแบบสนใจมากจนกระทั่งแบบว่ามีแบบมี มีการเดือดร้อนคนอื่นน่ะ อย่างเช่นตอนนั้นที่สมัยเรียนอยู่นะ จะมีเด็กคนหนึ่งที่เขาแบบว่า ชอบดูหัวเข็มขัด ชอบชอบหัวเข็มขัด ดังนั้นทุกครั้งที่เขาเห็นผู้ชายใส่เข็มขัดอ่ะ เขาจะต้องเข้าไปแล้วไปเปิดเสื้อดูอ่ะ คือเดินเข้าไปแล้วก็ไปเปิดเสื้อดู นึกออกไหมคะ เออ อย่างนั้นเลยนะคะ คือเหมือนกับว่า คือเขาอยากจะดูอะไรเขาต้องดูให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ชอบอะไรที่มันหมุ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 น พอไปที่นี้ก็จะต้องเดินเข้าไปดูพัดลมที่มันหมุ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 นอย่างเงี้ย เออ นะคะ แล้วเด็กกลุ่มเนี้ยเขาจะชอบเล่นอะไรที่แบบซ้ำๆ อย่างเช่นว่า อ่า เอาอะไรมาเรียงเรียงกันอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นบางทีเอารถมาเรียงกัน ไม่ได้เล่นแบบเป็นรถนะ เอารถมาเรียงกัน แม่ก็เข้าใจว่าเออลูกเป็นระเบียบนะ เอาลูกมาเรียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออนะ ดังนั้นเนี่ยคือมันมีหลายส่วนนะ อันนี้ไม่ใช่แบบที่ที่หมอพูดไปลูกตรงข้อเดียวก็เอามาจิตตกว่าลูกเป็นอย่างงี้ไม่ใช่นะคะ ลูกหมอก็เป็นนะคะ บางทีอ่ะแต่ไม่ได้เป็นออทิสติกนะ หมายถึงว่าลูกหมอก็เป็นแบบว่าเออบางครั้งก็จะชอบเล่นแบบอะไรซ้ำๆอยู่แป๊บหนึ่งนะ คือเขาเห่อเห่ออันเนี้ยก็จะชอบเล่นอยู่แต่อันเนี้ยอะไรเงี้ยนะคะ แต่เราก็ต้องอาศัยหลายๆอย่างรวมกัน แต่หลักๆเลยนะ หลักๆเลยมันเป็นความความบกพร่องทางด้านพัฒนาการทางด้านของเรื่องของการเข้าสังคมเนาะ อ่านะคะ ไหนมีใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับออทิสติกไหมอยากตอบ <laughs> นะคะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่ากลุ่มที่ใครเป็นลูกเล็กนะคะกลุ่มที่ลูกเล็กๆนะคะสังเกตได้ยังไงนะคะสังเกตได้เร็วสุดเลยคือประมาณหกเดือนนะคะหกเดือนเนี่ยเวลามาฉีดวัคซีนเนี่ยหมอจะถามตลอดเลยนะว่าคุณแม่คะเล่นจ๊ะเอ๋กันหรือยังเออนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเล่นจ๊ะเอ๋มันเป็นมันเป็นพัฒนาการอย่างนึงที่เด็กต้องมีนะเล่นจ๊ะเอ๋แล้วลูกตลกไหมคะลูกหัวเราะไหมคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออนะถึงแม้แบบเด็กบางคนเป็นเด็กหน้านิ่งนะคะแต่ถ้าเล่นหยอกเยอะๆเนี่ยเขาก็หัวเราะเป็นนะเออดังนั้นเนี่ยให้สังเกตเลยนะสายแรกๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าลูกใครนะสัญญาณแรกๆเลยนะตั้งแต่หกเดือนนะไม่เคยหัวเราะเลยอะเล่นกับเขาคงแบบหน้าเฉยตลอดมองแม่นี่มองเหมือนมองทะลุ ออกไปข้างหลังเลยอะเออเหมือนมองไม่เห็นแม่อย่างนั้นอะอันนี้ก็ไม่โอเคนะคะลองสังเกตดูนะคะถ้าประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนนะคะต้องต้องมีแบบมีการแสดงสีหน้าเออมีแสดงสีหน้ากลัวมีแสดงสีหน้าดีใจแสดงสีหน้าตกใจนะคะเวลาเราเล่นกับเขาเวลาเราขู่เขาเขารู้แล้วว่าเวลาแม่ห้ามเนี่ยแม่ทำหน้าแบบเนี้ยแปลว่าแม่ห้ามเขารู้ไหมนะคะเออดังนั้นเนี่ยต้องอันนี้เป็นการตอบสนองอันนึงนะคะว่าเขามีเขามีการเล่นกับเราไหมนะเด็กเล่นกับเราเป็นไหมมองหน้าสบตาเล่นกับเราไหมนะคะอย่างเก้าเดือนเนี่ยเวลาเราเล่นเราจะเล่นอะไรบ้างเล่นปูไต่เออนะคะเล่นปูไต่เล่นจ้าเอ๋ที่มันพลิกแพลงขึ้นหกเดือนอาจจะแค่นี้นะแต่เก้าเดือนอาจจะเอาผ้ามาคลุมเออนะคะนะเล่นให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วดูว่าลูกมีการตอบสนองอารมณ์กับเราไหมนะคะนะ ขวบหนึ่งนะคะขวบหนึ่งต้องเริ่มแบบมีพูดคำบางคำบ้างนะคะคำบางคำบ้างที่มีความหมายนะคะไม่ใช่แบบไม่ยังไม่ส่งเสียงแบบเลียนแบบใครเลยอะไรอย่างนั้นเลยก็ไม่โอเคนะคะคุณแม่จ๋านะอย่างนั้นต้องพามาตรวจเนาะเออนะคะ คุณแอปเปิลนะคะ คุณแอปเปิลบอกว่าลูกหนึ่งปีแปดเดือนยังไม่พูดเลยค่ะนะคะ ลูกหนึ่งปีแปดเดือน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงนี้มันอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ต้องอ่านในนี้ แป๊บนึงนะคะ อ่า นะคะ ไหนหมอดูหน่อยนะ คุณฟองเบียร์บอกว่าลูกหนึ่งปีแปด แปดเดือนยังไม่พูดเลยค่ะ แต่สื่อสารกับเราได้ทุกอย่าง ผิดปกติไหมคะ อันนี้เราพูดกันในแง่ของ อ่า ของออทิสติกนะ ก็คือต้องมองหน้าสบตานะคะ แล้วชี้ชวน เออ ต้องรู้จักชี้แบบ แม่แม่ดูนั่นสิ มีนก แม่แม่ดูนั่นสิ พ่อมา อะไรอย่างเงี้ย มีปฏิสัมพันธ์กับเรานะคะ ถ้ามีแบบนี้ได้โอเคนะ อ่า นะคะ แต่ยังไงก็ ก็ควรจะต้องพูดอย่างน้อยหนึ่งคำถึงสองคำนะคะ คุณแม่หนึ่งปีแปดเดือนนะคะ นะ เพราะว่าการไม่พูดอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเป็นแค่ออทิสติกได้อย่างเดียวนะ บางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องหูโอ้ บางคนเนี่ย การได้ยินมันไม่ครบทุก ทุกเลเวลเสียง มันทำให้พูดช้าได้นะคะ ดังนั้นคือบางครั้งอ่ะ เราอาจจะคิดว่า เอ้ย ลูกเราปกตินะ อะไรเงี้ย เอามาตรวจสักครั้งหนึ่งนะคะ คุณแม่นะ อ่า ไหนคุณ คุณแอปเปิลตอบไปแล้วนะคะ อ่า นะคะ อ้าว คุณโทมัสนะคะ อ๋อ คุณโทมัสเซ็น star ให้หมอด้วยขอบคุณนะคะ นะคะ คุณโทมัสถามว่าอะไร คุณโทมัสถามว่า สวัสดีค่ะ หมอ Pakky นะคะ ถ้าตอนคุณพ่อคุณแม่เด็กๆ ทั้งสองคนเป็น hyper ด้วยกันทั้งคู่ เด็กๆบ้านนี้มีสิทธิ์เป็นเหมือนคุณพ่อคุณแม่ไหมครับ สองคนตอนนี้ห้าขวบเจ็ดเดือน โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันหลุดไป <laughs> ห้าขวบเจ็ดเดือนดูแล้วยังไม่มีปัญหาครับ เช็คพัฒนาการกับหมออยู่เป็นประจำ สอง ส่วนคนที่สองยังอยู่ในท้องครับ ยี่สิบหก สัปดาห์แล้ว อ่าค่ะ กลัวจะเป็นเหมือนคุณพ่อคุณแม่ตอนเด็กๆ เอ่อ มันไม่ได้เป็นพันธุกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ hyper ไม่ได้เป็นพันธุกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นะ ดังนั้นก็อย่า อย่าฝังใจว่าอาจจะไม่เป็นก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ นะ ปึ๊บ แต่เด็กออทิสติกเนี่ยก็มี มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่เป็น hyper นะคะ โอเค นะ เดี๋ยวหมอกลับมาก่อนนะ ไลฟ์หลุดไปเมื่อกี้ <laughs> เสียงมาแล้วนะคะ นะ เมื่อกี้ถึงไหนละ อ่ะ เมื่อกี้ไล่ไปแล้วว่า หก เดือน เก้า เดือนใช่ไหม ใครลูกเล็กๆเนี่ยดูได้เลยนะคะ นะ พอลูกโตหน่อยสักขวบนึงเนี่ยต้องเริ่มมีปฏิสัมพันธ์แล้วนะ ชี้ชวนลูกทำไหม เออ นะคะ นะ ถ้ายิ่งแบบปีครึ่งแล้วยังไม่พูดความที่มีความหมายเลยสักคำเนี่ยต้องมาละนะคะ หรือว่าอีกอันนึงคือปีครึ่งเล่นสมมุติไม่เป็นอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นทรายอันหนึ่งนะคะ เล่นสมมุติไม่เป็นหมายความว่าไง คือเด็กปีครึ่งเนี่ยมันต้องเล่นตุ๊กตาได้แล้ว เออ นะ เออ เล่นตุ๊กตา เช่น อะ อาบน้ำตุ๊กตา ห่มผ้าตุ๊กตา อะไรเงี้ย เล่นเป็นคุณหมอ เล่นเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันต้องแบบเหมือนเล่นได้แล้วอะนะคะ สมมุติมีจินตนาการ อันนี้นะคะ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือแค่อยากจะให้เรา detect นะ สามารถสังเกตลูกได้เร็วนะคะ ว่าถ้าลูกมีโอกาสที่จะเป็นออทิสติก สิ่งที่จะทำต่อไปคือนำเข้ามาสู่กระบวนการนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะช่วยเหลือเขาได้เยอะนะคะ แล้วเราจะได้แยกภาวะออทิสติกเทียมจากออทิสติกจริงด้วย นะคะนะเพราะว่าสมัยนี้เราเจอเยอะเนาะอ่านะคะส่วนคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีลูกๆนะคะ ที่เป็นเด็กพิเศษที่เป็นกลุ่มออทิสติกที่ฟังหมอวันนี้นะคะหมอก็ให้กำลังใจนะมันไม่ได้แปลว่าแบบมันเป็นความผิดของใครที่ลูกของเราเป็นแบบนี้นะคะคือ คือทุกอย่างอะอยากให้มองว่า ครอบครัวสำคัญที่สุดนะคะพลังจากครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะสิ่งที่เราได้รับเขามาแล้วเนี่ยนะเขามาจากสวรรค์แล้วเนี่ยเราก็รับเขามาเป็นของขวัญแล้วของครอบครัวของเรานะคะมองแง่ดีของเขาอ๋อคือเด็กออทิสติกเนี่ยเขาไม่ใช่จะมีแต่แง่ร้ายนะคะเขาไม่ใช่จะมีแต่แง่ที่ด้อยเขามีแง่ที่ดีแฝงไว้ตลอดเมื่อหลายๆปีก่อนๆนะมันจะมีหนังเรื่องนึงที่มันแบบที่พูดหมอจำชื่อหนังไม่ได้ขอโทษทีที่พูดถึงเรื่องของตัวละครที่เป็นออทิสติกอ่ะเออนะคะเขาก็มีความอัจฉริยภาพของเขาอีกด้านนึงนะคะดังนั้นก็คือต้องใช้ด้านของเขาส่งเสริมด้านที่เป็นอัจฉริยภาพของเขานะคะแล้วก็ช่วยเหลือทำให้เขาสามารถอยู่ในสังคมได้อืมนะเขาก็เรียนรู้ในแบบของเขานะคะอย่างบางทีนะอาจจะต้องมีการฝึกเดี๋ยวนี้มันมีการฝึกหลายแบบฝึกอยู่กับสังคมในแบบของที่เป็นออทิสติกนั่นแหละนะอย่างเช่นใช้รูปภาพอืมนะคะใช้รูปภาพอย่างสมัยนี้มันง่ายเลยมันมีโทรศัพท์มันมี iPad นะคะนะอ่านะคะดังนั้นเนี่ยทำให้สามารถทำให้คนเหล่านี้เขาอยู่ในในสังคมได้ดีเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราแบบเอ่อไปไปด้อยค่าเขานะคะไปด้อยค่าเขาพอเขาโตมามันก็จะมีปัญหาเรื่องของเอ่อ self-esteem เยอะมากนะคะเรื่องของความแบบภูมิใจในตัวเองความอะไรหลายๆอย่างนะคะอืมนะดังนั้นคือคำว่าพิเศษมันพิเศษอะนะแต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องแบบต้องอยู่กับมันให้ได้อะในฐานะที่เรามีมีความเป็นพ่อแม่ที่มีแบบมีความคาดหวังเนาะหมอเข้าใจเลยนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตอบคำถามก่อนนะพักเบรกตอบคำถาม <laughs> อ่าค่ะคุณคุณอนงใช่ไหมคะคุณออนอนงใช่ไหมคะนะคุณหมอคะน้องหนึ่งปีสามเดือนชอบกัดค่ะคุณทำยังไงคะ <laughs> อันนี้น่าจะตอบพร้อมกันกับคุณรัตนานะคุณรัตนาถามว่าน้องหนึ่งปีสามเดือนชอบโมโหระโมโหร้ายชอบทำร้ายตัวเองอ๋อคนนึงกัดคนอื่นคนนึงทำตัวเองใช่ไหม <laughs> คือปีกว่าสองปีเป็นวัยที่มีอารมณ์สูงอยู่ละนะคะอ่าดังนั้นเนี่ยคือเขาก็ยังแบบควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะควบคุมความแบบความขึ้นของตัวเองไม่ได้ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ผู้ใหญ่บางคนยังยากเลยนะคะคุณแม่นะคะเพียงแต่เราต้องสอนเขาว่าเวลาเราโกรธเนี่ยเวลาเราอารมณ์ไม่ดีอ่ะเราทำอะไรได้บ้างนะคะอ่าอย่างเช่นเวลาแม่อารมณ์ไม่ดีนะแม่ก็ไปแบบตะโกนใส่หมอนอะไรอย่างเงี้ยเออนะหรือว่าแบบบางคนก็แบบทำอะไรที่มันไม่เดือดร้อนคนอื่นอย่างเงี้ยทำได้นะคะแต่สามอย่างที่ห้ามทำเนาะก็คือทำร้ายตัวเองทำร้ายคนอื่นทำร้ายข้าวของเนี่ยไม่โอเคคุณแม่ก็ต้องจับเขาไว้แค่นั้นแหละ นะ ถ้าเขาทำร้ายตัวเองสมมติเขาตีหัวตัวเองใช่ไหมเออไม่มีเด็กคนไหนตีหัวตัวเองจนแตกคุณแม่ไม่ต้องกลัวนะคะ ข้อที่หนึ่งเราอย่าแบบโอ้โหตกใจโอ้ยลูกจ๋าอย่าไปตีหัวตัวเองเดี๋ยวเลือดคั่งในสมอง <laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้น <laughs> เราก็ทำหน้าเฉยๆนะคะอืมนะทำให้ดูนะทำหน้าเฉยๆ ตีไม่ได้ลูกลูกเจ็บนะคะ เอามือจับมือไว้แค่นี้นะคะ สมมุติจะตีเราจะกัดเราใช่ไหมเออ กัดไม่ได้ลูกจับมือเขาออกเลยนะ จับหัวเขาออกเลยนะ เราต้องเราโตกว่าเขาอะเราต้องมีอำนาจมากกว่าลูกอยู่แล้วนะคะ อย่าให้ลูกมีอำนาจมากกว่าเราคุณพ่อคุณแม่การเลี้ยงลูกนะ จริงอยู่เราเป็นเพื่อนกับลูกจริง แต่เราไม่ใช่เป็นเพื่อนเล่นหัวอะไรทุกสิ่งอย่างกับลูกได้หมด เราเป็นพ่อแม่ เรามีหน้าที่สอนลูกนะคะ แต่เราไม่ได้มีหน้าที่ตีลูกกลับนะเออนะคะ เราก็สอนลูกด้วยความที่ลูกเป็นคนเหมือนที่เราเป็นคนถูกไหมอ่านะคะ ดังนั้นเราก็ไม่มีแบบไม่มีสิทธิ์ที่ไปจะไปทำร้ายร่างกายของเขาเช่นกันนะคะ และเขาเองก็ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายร่างกายของเรานะ อืม หมอเคยเห็นแม่บางคนแบบยอมให้ลูกกัดจนแบบ โอ้ ก็คือแบบแขนเนี่ยเป็นวงเลยอ่ะ หมอแบบโอ๊ยคุณแม่ทำไมยอมอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย คือแบบคุณแม่เขาก็แบบว่าลูกแบบลูกกัดเขาเพราะลูกโกรธเขาไง เขาก็ปล่อยให้กัด โอ้ my god ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ เพราะลูกจะเรียนรู้ว่าถ้าเขาทำอย่างนี้ได้ต่อไปเขาก็จะทำอีกนะคะ แล้วเขาก็จะเลียนแบบเอาอันนี้ไปทำกับคนอื่นด้วยนะคะ โอเคนะ <laughs> คุณปิยธิดานะคะ คุณปิยธิดาบอกว่าคุณหมอคะลูกสาวซนมากค่ะ มีคนบอกว่าลูกเป็น hyper ถ้าเขาอยู่กับสิ่งอะไรนะพิมพ์อะไรนะเขาก็มีสมาธินิ่งมากค่ะ ไม่ซนไม่ยุกยิกเลยค่ะ อย่างนี้เป็น hyper หรือเปล่าคะ <laughs> คือความเป็น hyper เนี่ยมันมีหลายแบบอืมนะ เดี๋ยววันหลังจะมาไลฟ์เรื่อง hyper อีกทีหนึ่งดีกว่านะ เออ มันต้องไลฟ์ยาวเลยอะเพราะว่า hyper ก็มีตั้งแต่ hyper น้อยๆ ไปจนถึง hyper มากนะ เชื่อไหมว่าคน hyper น้อยๆ นี่เป็นหมอหลายคนนะ <laughs> แต่ไม่ใช่เรา <laughs> คือจริง คือเพื่อนบางคนถึงขั้นต้องกินยา คือตอนเด็กๆอะคะจะต้องกินแบบริทาลินใช่ป่ะ เออ ตอนเด็กๆอะพออ่านหนังสือสอบอะเขาก็อาจจะต้องกินบางครั้ง อืมนะคะ เออ นะ เพื่อแบบควบคุมตัวเขาเอง ให้อยู่ตัวเองนะคะ อ่า นะคะ ดังนั้นคือลองดูนะ คืออะไรก็ตามหมอ หมอ หมอให้แง่คิดอย่างนี้นะ อะไรก็ตามที่มัน มันอยู่ใน control เรา แล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมัน in hand นะ in hand คือมัน in control ของเราอยู่ มันอยู่ในการควบคุมของเราได้ เราไม่เครียดจนเกินไป เราจัดการปัญหานี้เองได้ คุณแม่โคฟเองได้ที่บ้านนะ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตาม คุณแม่รู้สึกว่า เฮ้ย มันเกิน เกินความเยียวยาของเราแล้วว่าเราเครียดไปด้วยเลย สามีเราก็ด่าเราทุกวันเลยด้วยเรื่องนี้ เราไปโรงเรียนคุณครูก็บอกจดหมายเรามาตลอดเลย เจอครูคนไหนครูก็แบบบ่นใส่ลูกเราตลอดเลย เฮ้ย มันก็ต้องคิดแล้วว่า คนเนี้ย เอ๊ะ หรือว่าลูกเราจะเป็น hyper จริงๆนะ เราต้องพาลูกเราไปตรวจดีไหม นะคะเออนะ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณแม่ยังคิดว่า in control และอยากจะดูเองนะ ลองดูว่าเรามีปัจจัยอะไรที่ไปกระตุ้นนะ ปัจจัยอะไรที่ไปกระตุ้นการ hyper ของเขาหรือเปล่านะคะ หมอบอกเลยปัจจัยที่เราต้องทำนะ หนึ่งคือการนอน หลายคนไม่รู้นะว่าการที่ลูกนอนไม่พอมันทำให้ลูกสมาธิสั้น เออ แล้วมันทำให้ลูกไม่นิ่งนะ เช็คเลย หนึ่ง นอนพอไหม สอง หน้าจอเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ นะ สาม เราใช้เวลาดีๆร่วมกันน้อยไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเวลาที่ลูกแบบอยากจะมีได้รับความสนใจอะเนาะ เออ เขาก็ต้องการแบบ เออ นิดนึงอะ ต้องแสดงออกให้แม่แบบมาหาเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นลองเช็ค สองสาม อย่างนี้เนาะ อ่ะ โอเค วันนี้พูดเรื่องออทิสติกไป hyper เลยนะ <laughs> นะ เมื่อกี้ใคร ใครถามอะไรอีกนะ คุณแนทบอกว่า ตอนนี้ท้อง สามสิบสอง สัปดาห์จะฉีดเข็มสองดีไหม เจอข่าวแล้วกังวล ฉีดได้นะคะ คุณแนท ฉีดเถอะนะคะ นะ นะ โอเคนะคะ คุณแนน คุณแนนนินะคะ บอกว่า สอง ขวบลูกยังพูดไม่เป็นประโยค แต่ฟังเข้าใจ พัฒนาการปกติดีไหมคะ สอง ขวบอาจจะพูดได้ไม่เป็นประโยคนะคะ คุณแม่ แต่สองพยางค์ได้แล้วเนาะ ไปเที่ยวกินน้ำเอามาอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ต้อง ต้องสื่อสารได้เต็มนะ สำหรับแม่ของตัวเองนะ เออ นะคะ โอเคนะคะ วันนี้เราก็ให้ ให้ ให้สัญญาณเตือนนะ อ่า หวังว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์จากไลฟ์นี้นะคะ ลองไปสังเกตดูนะว่า เอ๊ะ ลูกเรามีแบบ มีเข้าข่ายอย่างนี้ไหมนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะพามาตรวจนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ ที่ ดี ดี Kids Clinic ของหมอเนี่ย ตอนนี้มีคุณหมอเบลนะคะ ที่เป็นหมอพัฒนาการโดยเฉพาะนะคะ นะ ก็มาออกตรวจด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วการวินิจฉัยจริงๆเนี่ย มันต้องใช้ เอ่อ ผู้เชี่ยวชาญเป็นพิเศษเนาะ อ่า นะคะ โอเคนะคะ ก็วันนี้ก็จะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แข็งแรงทุกคนนะคะ แล้วก็รอดผ่านเลี้ยงลูกได้แบบสบายจิตสบายใจทุกคนนะคะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ